เอาสัปดาห์นี้แขกรับเชิญก็ต้องบอกว่าเป็นสุดยอดมิดฟิลด์ระดับท็อปคนหนึ่ง ไม่ธรรมดานะฮะดัสกรทองเหลาสวัสดีครับ
เฮ้ยไม่ใช่สิ
โอ้ยเซผ้าเหรอ
เทิดเทิดศักดิ์ใจมั่น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคน
เฮ้ยเคลียร์ก่อนเรื่องคำใบ้
ทำไม
ปอปาคืออะไรชื่อเขาปอปา
เฮ้ย
ปกเอ้ยไม่ใช่ป๊อป
ป๊อปป๊อปชื่อเล่นชื่อเล่น
ป๊อปป๊อป
ป๊อปป๊อป
ป๊อปไงเพราะฟันออกมาป๊อปเลยป๊อป
ป๊อป
สนิทกันไหมอ่ะสนิทกันให้อะไร
สนิทกัน
ให้ได้
กูให้ไม่ได้ กูสนิทแต่กูไม่อยากสนิทขนาดนั้น
นี่คือ
ต้องมีความเคารพหน่อย
สุดยอดมิดฟิลด์
ครับ
ที่ดีที่สุดในเมืองไทย
โอ้โห
เลย
ครับขอบคุณ
ดีที่สุดเลย
ดีที่สุดในเมืองไทย
จริง
เขาเก่งหรือเขายังไงหรือมึงไม่ติดหรือไง
ไม่กูเด็กกูไม่กูยัง
ซอเล่นซีเกมมั้งตอนนั้น
ไกลกับเขาเยอะ
ซอเล่นซีเกม
เด็กน้อยตอนที่
เออเออใช่
ใช่ใช่
ซอเล่น
ตอนนั้น
ปี
ใช่
ตอนนั้นเธอเป็นเป็นเหมือนกับผู้ใหญ่มองเห็นเด็กคนนี้เป็นไงบ้างตอนนั้น
ไม่ได้ไม่ได้รู้จัก
รู้จัก
ไม่รู้จักรี
เป็น
รู้จักแต่พ่อเขา
อ่ารู้จักพ่อเขา
พี่เทพพี่เทพ
พี่เทพเป็นคนน่ารักพ่อเป็นคนน่ารัก
ดีซีเฮโล
ค่าตัวระดับสองสามแสน
นี่
จริงไหม
จริงสมัยนั้นครับพี่ที่พีเตอร์เนี่ยเขาจะมีประวัติแบบนี้คือถ้าสมมติว่าเล่นฟุตบอล
คือนี่มันยังงงเลย
เอาดิพูดดิพูดพูดพูดเออ
มันมันไม่มันเกิดตอนนั้นคุณเป็นนักเตะ
เรื่องเรื่อง
มันมีจริงเรื่องจริงกับเรื่องไม่จริงเออซอก็พูดแต่พี่ก็พูด
ของพีเตอร์เนี่ยในสนามเนี่ยคือผมไม่ได้พูดเรื่องเงินนะพูดถึงเรื่องของการเล่นฟุตบอลตอนนั้นไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีก เอ เอฟ ซี ถ้าเมื่อไหร่เจอทีมแข็งๆหน่อยเทิดศักดิ์จะรู้และล่วงหน้าวางแผนแล้วจะเล่นก่อนลงไปเล่นก่อนเสียตัวแรกอะไรเงี้ยเจ็บหรือไม่รู้แต่มันเจ็บจริงไม่จริงไม่รู้แต่จะลงไปก่อน
เจ็บไม่จริงด้วย
ลงก่อนปุ๊บสักสิบสิบห้าทีเขาจะประเมินแล้วว่าเฮ้ยวันนี้
สู้ไม่ไหว
วันนี้ไม่ไหว
วันนี้ประเมินตัวเองไม่ไหว
ปุ๊บเดี๋ยวเจ็บก่อนเพราะเทิดศักดิ์ตอนตัวหลักไงมิดฟิลด์เทิดศักดิ์กองหน้าเป็นวรวุฒิอ่ะตัวหลักไงเขาก็จะแบบโหสิบห้าทีแม่งไม่ไหวว่าแม่งหนักเจ็บเปลี่ยนออก
ทำไงให้เจ็บ
ก็ไม่มีไม่มีอะไรแล้วก็อยู่ก็เจ็บแล้วก็ไม่ไหวเปลี่ยนพอเปลี่ยนออกมาปุ๊บ ข่าวลงมาบอลแพ้ทีมก็จะแพ้นะพอแพ้ปุ๊บรู้ว่าสู้ไม่ได้ก็บอลแพ้แพ้ปุ๊บเขาจะลงแล้วโอ้โห ทีมขาดเทิดศักดิ์ นี่แหละเป็นที่มาของพี่เทิดในเรื่องนี้แต่เรื่องน้อยค่าเหนื่อยก็เยอะเขาไปสิงคโปร์เงินเดือนก็เยอะสุดตอนนั้น
แต่เรื่องที่ย้ายแล้วค่าตัวระดับสองสามแสนจริงๆค่าตัวระดับท็อปของ นักเตะ
สองสามแสนจริง แต่
สมัยก่อน
จริงไหมที่
สมัยก่อนสมัยก่อน
จริงไหมที่ได้สองสามแสนแล้วไม่เคยออกตังค์เลยเวลาไปกินข้าวที่ไหนจริงไหม
ไม่จริงก็คุณไม่รู้จัก
อย่าโกหก
สมัยไหนบอกเลย
อย่าคุณจะโกหก
คุณเคยกินข้าวกับผมไหม
ไม่เคยเคยเคยไปแต่ไม่เคยได้กินคุณจ่ายเลย
ค่าเหนื่อยสองแสนตอน
ผมจ่ายนี่แหละ
มึงร้อยเขาพูดบ้าง
มึงไม่เขาพูด
ไม่
ไม่ต้องให้เขาพูด
พูดบ้าง
กูจะพูดเองนี่แหละ
เอ้าทำไมวะ
กูไปเขามาหลายทีแล้ว
อย่าได้โลมันดิ
ไปมาหลายทีแล้ว เชื่อไหม เรื่องนี้ไม่รู้พูดได้เปล่าผมเนี่ยไปที่ขนส่ง
มึงพูดอยู่
สมัยนั้นผมขอเลขทะเบียนได้
อ่า
ให้ผมขอเลขทะเบียนรถสามสี่คันน่ะมึงคิดดู
ไม่ของใครของเขาหรือของเด็กเขาของเด็กเขาหรือเปล่า
ของเขา แล้วก็มีเด็กเขาด้วยอีกสองสองคันเฮ้ย
เดี๋ยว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  ไม่มีไม่มี
ไม่ใช่ของเขาเองเขาเองเขาเอง
กับเทโรตอนนั้นก็ขึ้นสู่จุดสูงสุดเหมือนกัน
ครับ
พอเล่าได้ไหมบ้างฮะเธอตอนนั้นตอนอายุตอนเท่าไหร่ครับ
ขึ้นต้นไม้เหรอขึ้นอะไร
ใช่ไปเก็บมะพร้าวให้มึงกินเนี่ย
ตอนนั้นปีปีอายุยี่สิบแปด มันเล่น เอ เอฟ ซี Champions League
กำลังพีค
โอ้โหอย่างพีเลย
สมัยก่อนมันจะมีทั้ง ทั้งทีมชาติเรานั้นเราเก็บตัวด้วย
ตอน
เมื่อก่อนก็อุ่นเครื่องเนี่ยถ้ามีเทโรกับทีมชาติเนี่ย
อืม
อ่า
ทีมชาติก็จะเสร็จเทโร เพราะว่าเทโรเนี่ย
เทโรคือทีมชาตินั่นแหละ
ใช่
อ่า
เออ
อ่ามันก็คือทั้งทีมยก
อ่าอ่า
ใช่
มาเวลาอุ่นเครื่องกันมา
พันษามีสัตธรรม
ดุสิต
โอ้ประต
ไมู่รู้เออใช่
วรวุฒิ มีอนุรักษ์ทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ย
กองกลางอะไร
อ่าอ่า
อยู่
อ่าอ่า
ก็เหมือนเหมือน
ที่หมด
มันก็อยู่ด้วยกันหมดนิรุตอะไรอย่างเงี้ยมันก็
ทีมชาติเลย
ใช่
อยู่ด้วยกันมาตลอด
อืม
นะครับแล้วเราก็เตะแชมเปี้ยนลีก จากพระเจ้าภูได้ไปชิง ปีนั้นก็ถือว่าโชคดี
อืม
ไม่ใช่โชคดีสำหรับผมก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆด้วยที่สนับสนุน
นี่ นี่
นะครับสนับสนุนเรา
ครับผม
ให้เราไปถึงจุดนั้นขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับถึงแม้อายุเยอะพี่องค์พี่โย่งอะไรอย่างเงี้ยทุกๆคน
ใช่ ครับ
เติบโตกันไปหมด
อืม
อืม
นะครับไอ้แม้กระทั่งเจมส์เสกสรรก็เล่นด้วย
ใช่พี่เจมส์ใช่ครับตอนนั้น
เอ่อ หลายคนเลยเราก็ได้
พี่เอสศักดิ์ชัย
เออใช่ไปได้รางวัลเก๋ว่าใช่อะไรเงี้ยไปได้รางวัล
อืม
อืม
นักเตะเยี่ยมเราก็ไม่ได้อยาก ได้หรอกโอ้เป็นโชคดีมากเลยได้
พี่ได้ปะ
ได้
เฮ้ย
แล้วได้รางวัลใหญ่ด้วยตั๋วเครื่องบิน
ไปไหน
ไปไปดูไบให้ไปเที่ยวดูไบ
ไปกลับ
ที่อันนี้แบบไปดูไบที่ไอ้นี่ปะ
เออไปกลับ
ไม่ดูใบใบไม้หน้าบ้าน
เออไปมา
มีหนอนมีอะไรเปล่าอย่างเงี้ย
เราก็เราเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะไปไปกลับแล้วกูจะไปเที่ยวที่ไหนวะ
อ่า
เพราะสมัยก่อนเวลาไปเตะทีมชาติมันจะไปอาหรับบ่อย
ครับ
เอาเก็บเอ้ยมันก็ไม่มี
อ่า
ก็ไม่เคยได้ไปอ่าอ่าใช่
มีแต่ทะเลทรายอย่างเดียว
ใช่
มันก็ไม่รู้จะไปเที่ยวไหนให้มาก็ตัวก็ตัวใครตัวไม่ไปจะไปยังไงอะ
อ่า ไม่ไป
ไปก็ไม่รู้จะไปเที่ยวไหน
เขาอาจจะเขาอาจจะมีคนพาเที่ยวก็ได้
เมื่อก่อน Air Emirates มันเป็นสปอนเซอร์อ่
อ่
อื
า
าใช่เมื่อก่อนในพิเทอร์เนี่ยช่วงขึ้นมาเนี่ย
ม
เออเออ
รูขุมขนหนึ่งเนี่ยผมแม่งแย่งขึ้นสี่ห้าหกเส้น
อ่า
เดี๋ยวนี้นะ
สมัยก่อนนะพี่สอนรุ่นสอนราม
ตอนเราทำไม
ถ้าถ้าสอนรามเนี่ยก็น่าจะหนึ่งหก
อ่า
เออรุ่นเดียวกันสมัยก่อนเหินฟ้าดังถ้าใครดูละคร
อ่า นี่นี่
อ่า
ถ้าใครจำได้
ฟ้าดัง
อ๋อนี่จะไปเล่นตอนแรกจะไปเล่นแทนสอนราม
ใช่ติดฟุตบอลก่อนไงเก่งฟุตบอลก่อนเลยเลยไม่เป็น
ใช่
เออเออเออเลย
ดารา
ไอ้นี่เขาจะไปเล่นนี่สอนธุรกิจบัณฑิต
เออรายการนี้เล่นกูชัด
อันนั้นเขาเล่นสอนรามสอนราม
ทุกวันนี้นะ
ๆก็จริงๆเออ
สี่ห้ารูขุมขนผมไม่ขึ้นสักเส้นอ่ะ
แต่ผมผมก็รู้จักพี่ตอนอยู่ชลบุรีตอน
แม่ง
อยู่
นั้นอะพี่
ใช่
เชียงบุรี
อายุ
ใช่ใช่
เชียงบุรีเชียงบุรี
ชลบุรีชล
ชนหมดเลย
เชียงบุรี
อ๋อตบได้ด้วยเหรอ
ได้โทรมาพี่
เดี๋ยวก็โดน ตอนชลบุรีก็สามสิบกว่าแล้ว
ตอนตอนนั้นอะพี่อายุเท่าไหร่อะสามสิบกว่าโอ้
สามสามหกสามเจ็ดแล้ว
โอ้วิ่งเยอะ โอ้วิ่งแบบ
ไม่เขาเป็นตัวฟรีอยู่แล้วนะเขาวิ่งทุกที่อยู่แล้วเขาจะวิ่งเมื่อ
โอ้วิ่งแบบ
ไม่เขาวิ่งปกติมึงเดินหรือ
ไหร่ก็ได้
ผมผม
เปล่า
เออ
ไม่ใช่ตอน
เออ
มึงไม่ทันครับเปล่า
วิ่งเร็วกว่าเราอีกอะยิ่งเราเด็กๆ
ผมกับโก้
วิ่งเร็ว
อยู่เลย
ผมกับโก้แต่สกรใครวิ่งเยอะกว่ากัน
พี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ไม่ไม่เคยวิ่งหรอก
อย่างสกอร์ไม่วิ่งใช้ให้นี่วิ่ง
ไอ้แม่ง ใช้กูวิ่งกูตัดบทสมมาสมมากูให้แม่งเสียมึงเดินมา ก็ไล่อีกกับบทกูให้อีก
พอเสียพอเสียว่าแล้วโย่ come on come on
อย่าง นั้นนั้น เออกูตัดกูให้ส่งครั้งสามครั้ง กูนั่งงงมึงไม่ไล่บ้างเลย พอเห็นกูไล่
เขาแก่แล้ว
ตอนนั้นตอนนั้นยังไม่แก่
ยังแก ตอนนั้นเราจะเรา
แก่แล้วโอ้โหไปโอ้แก่เออ
แต่สไตล์แก่เลย
แก่บ้าอะไรอะกูยังไม่แก่เลยเนี่ย
สไตล์แก่ไงแต่อายุยังไม่แก่ตอนนั้นอะ
ฉลาดเออคนฉลาดต้องวิ่ง
อ่ะเป็นมันฉลาดซะแล้ว
ต้องวิ่งก่อน
พอกูวิ่งเยอะๆมึงหาว่ากูโง่ไอ้เหี้ยกูช่วยมึงวิ่งแท้ๆมึงด่ากู
เล่นฉลาด
ฟังก่อน
โง่มันไม่วิ่งบอกมันฉลาด
ไม่มันวางบนดีไง
อืม
แล้วกูอ่ะ
มึงโอ้โหมึงจะวางดีเหรอ
มันกูไม่ได้คนส่งนะกูเป็นคนยิง
อยู่แกยิง
อ้าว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 
เข้าไหม
ฉลาดไหมเล่นบอล
โอ้พี่
เอาพูดตรงๆพูดตรงๆเอาเอาพูด
โอ้ตรงอยู่แล้วพี่ โง่ไงไม่ไม่ฉลาดหรอก
อะไรนะ
โง่มากอะ
ความแตกต่างตอนนั้นที่เล่นระหว่างดัสกรกับเทิดศักดิ์มัน การทำงาน
โก้เมื่อก่อนเป็นคนที่เลี้ยงบอลนะวิ่งนะ
อืม
โอ้แล้วเป็นคนแบบ
ตอนทีมทีมมันเล่นริมเส้นเลยนะตอนนั้น
โอ้มันเล่นเส้นมันเลี้ยงมันวิ่งมันมันมันปื๊ดแป๊ด
ใช่ใช่ใช่
แล้วมันชอบพุ่งล้ม
มากอะ อ่าอะไรเงี้ยมันเป็นคนแบบมุ่งมั่น
พุ่ง
อ่า
ก็อ่า
ล้มพุ่งล้มเหมือนด้วยเฮีย
ใช่ครับ
พุ่งล้มแม่งได้จุดโทษได้ฟาวตลอดดีดขาแบบ
แล้วโวยวาย
เออ
โวยวาย
ทิ้งตัวเก่งที่ไหนโคตรเก่งนะพี่นะ
มันต้องรู้จังหวะไงเป็น
เอ้ยไม่ใช่ครับไอโก้
เอ้ยซอมึง
ไม่ใช่
เฮ้ยเมื่อกี้กูกูได้ยินนะ
เรียกผิดเรียกผิด
ไอโก้ไอโก้
แล้วโอ้ยโอ้ยรายการนี้มึงไม่ต้องเรียกพี่แล้ว
ไม่ใช่ผิดอันนี้ผิดอันนี้ผิดผิดอันนี้ผิด
โอเคโอเคเออโอเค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 
ขออภัยขออภัยครับ ขออภัยครับหลวงพี่
ครับครับ
ส่วนกองหน้าล่ะที่ถ้าเล่นรู้ใจกับเทิดแบบว่าทำชิ่งกันหนึ่งสองวางบอลยาวแล้วเข้าขากัน
มึงไม่ต้องมายุ่งได้ไหมมึงอะนั่งเฉยๆมึงอะ
มึงมึงสนใจคำถามกูวะ
เมื่อ
เออนี่มายุ่ง
เมื่อก่อนไล่รุ่น พี่โชคดีอย่างเล่นทันพี่ตุ๊ก
ไปรุ่นใหญ่เลยไปรุ่นใหญ่เลย
ไม่มันต้องไล่รุ่น
ไปตัว
ไม่
เสียใจ
ท็อปเลย
ก็กะผมถามนะ
เลยนะ แม่
ไปตัว
เทิดว่า
งแย่เลยนะ
ท็อปเลยกู
ว่ากองหน้าที่เล่นเข้าขาสุดเขาก็กะแบบ
เอ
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 อ
อ้
ยแอคเลย
ยิ่งยังไม่ได้อีกอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ เดี๋ยวมันต้องไล่เพราะว่าเราเล่นทันหลายรุ่น
อ่าเอาพี่ตุ๊ก
อ๋อ
อ่า
ก่อนตอนนั้นพี่ตุ๊ก
อ๋อน้องไล่
ต้องไล่
อายุ
ไล่ไป
ต้องไล่ด้วย
สามเจ็ดสามแปดแล้ว
โอเค
สามเจ็ดสามแปดแล้ว
โอ้ไปรุ่นใหญ่เลยกูเถียงไม่ได้ไม่ได้มีสิทธิ์สู้เลย
โอเคตัวเลย
ถ้ากองหน้าเมืองไทยต้องพี่ตุ๊กเก่งมากเก่งเก่ง
อ่ะย้ำอีกรอบหนึ่งอ่ะ เชิญ
เออไม่ใช่
ขนาดสามเจ็ดนะ
เออไม่ใช่กู
พี่พี่คิดว่าถ้าผมพี่เด็กรู้จักไหม ปิยพงศ์
ปิยพงศ์ไม่รู้ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
ไม่ทัน ทันไหม
ทันครับ
ดูทันไหม
ทันไขว้ทัน
ทัน
ได้ดูเต็ม
แต่ช่วงปลายช่วงปลาย
อ่าผม
อ่าช่วงปลาย
แล้ว ช่วงปลายแล้ว
อ่าทองก็ไม่น่าทัน
ทันทันพี่เพราะเมื่อก่อนพ่อผมทำข่าวไงผมไปดูที่สนามศุภผมอยู่ริมถนนสนามเลยวิ่งอา
เออ
ที่สนามสุดแตกเหรอ
ตุก ใช่อาตุกวิ่งทีนี่คือแบบลมแบบ
ถ้าถามถ้าถามนะฟุตบอลเก่าๆอ่ะลองไปถามเรื่องความสามารถเก่งจริง
อย่างนี้เลยเว้ยเมื่อก่อนวิ่งเร็วมาก เก่งจริง
เก่งจริง
อันนี้ทุกคนพูดมา
พรสวรรค์
ใช่
ใช่ไหม
พรสวรรค์มาก
แล้วแล้วเธอตอนเล่นกับพี่ตุ๊กไม่มีเกรงไม่มีอะไรแบบโหกูออกบอลพลาดกูโดนแน่
ก็เก่งโอ้โห
เออ
เออแก
เลยอะไรเงี้ย
มีไหมพี่
สมัยก่อนมันจะเป็น senior ที่มัน senior มาก
ทีเนียเลย
เออ senior เลยมึง
แบบชัดเลย
ชัดเลยว่ารุ่นน้องขึ้นไปต้องมึงต้องทำงานหนักมึงต้องสู้เพื่อจะไปเออต้องเคารพอะไรทุกอย่าง
ใช่ ต้องเคารพด้วยอะไรด้วย
อืม
เพราะว่าบ้านเรามันอ่ามันเป็นอย่างนั้น ใช่ไหมครับเราไล่รุ่นมาจากพี่ตุ๊กมาก็เป็นรุ่นซิโก้
อืม
ใช่
อ่า
ใกล้แล้วใกล้แล้วอ่าพี่โก้
วรวุฒิ
วรวุฒิ
อ่าพวกพี่โยงพี่โยงเนี่ย
วรวุฒิเสกสรร
กูไม่คาดกูไม่คาดหวัง
พวกเนี้ย
บอกว่า
แล้ว
คือคือคือ
ใกล้แล้ว
กูไม่คาดหวังแล้ว
คือคือซอมันมันเป็นเด็ก
อ่า
แล้วก็ต่อมาก็เป็นรุ่นซอแหละหลังจากซิโก้เพราะซอมันเล่นทันรุ่นพวกพี่ซิโก้อ่ามันค่อยๆทันเข้ามา
ก็จะ ใช่ อ่า หลังซิโก้ก็สุสุธีสุสม
มึงเจ๊กมึงเจ๊กแอคทำไมวะ
ใช่ใช่
เกตสุธีก็ดี
ใช่
ใช่ไหมพี่พัฒน์ต้นกัญญาดีทุกคนเลยนั่นแหละแค่นั้นเอง
ใช่ ใช่ ซอเมื่อก่อนมันโอ้ยเร็วปี๊ดเลย มันแข็งแรงมันมันยิงมันยิงดีมันมุ่งมั่น
ปี๊ดเวลาโดนจับที่ทองหล่อวิ่งหนีปี๊ดเข้าที่จอดรถ
มันเออมันมันยิงดีมันยิงดีมันมุ่งมั่น
ไอ้สัตว์
มันมันทุ่มเทเออเป็นคนทุ่มเทมาก
ทุ่มเท แต่ถ้าเบอร์หนึ่งนี่คือพี่ตุ๊ก
ถ้าเบอร์หนึ่ง
ตลอดการ
ตลอดกาล
คือคือเราจะไม่เราเห็นในสิ่งที่เราเห็น
อืม
ว่าเขาเก่งจริง
คือในสนามนี่คือแบบ
พี่พี่ทันไหมตอนเล่นทีมชาติทันไหม
ๆทัน
อ่า
โอ้
ได้เล่นถึงกี่เกม
สองเขาไปเล่นฮ่องกงไปดูคลิปเลย
เฮ้ยแต่แกกลับมาแกมาเล่นคิงส์คัพไงที่แกมาไขว้เข้าตอนนั้นโรมาเนียไง
ว่าเขาเล่นไง อ๋อใช่อ่า
อืม
นะตอนช่วงปลายแกอะไรประมาณนั้นนะ
ก็ได้ไม่ได้ละปีอ่าทันเพราะว่า มันเป็นไปได้ยากที่คนที่ไปอยู่เกาหลีแล้วได้นักเตะยอดเยี่ยมได้ได้
เออใช่
โอ้จริงจริงจริง
top scorer มันมันไม่ใช่ง่ายนะเราจะบอกว่าโอ้ยุคก่อนฟุตบอลเป็นไงเพราะไม่มีใครเห็น
ใช่
ก็เหมือนคนพูดแหละมาราโดน่ากับซีดานใครเก่งกว่ากันก็ตอบไม่ได้เมส
เออ
อ่าใช่เพราะมันไม่เคยเล่นด้วยกันนะเนาะ
ซี่ใครเก่งกว่ากัน
แล้วก็ช่วงนั้นน่ะก็ยากเหมือนกันนะ
บางคนเด็กรุ่นใหม่ก็ต้องบอกเมสซี่
ใช่
อ่าคนรุ่นเก่าบอกโอ้โหเคย
ใช่
มาราโดน่า
เห็นมาราโด
ใช่
สุดยอด
น่าไหม
ใช่ช่วง
เออ
เออ
นั้นน่ะยากเหมือนกันนะ
เอาที่พี่เล่นแล้วถ้าถ้าเล่นแล้วรู้สึกว่า ถูกติดถูกใจพี่ที่สุดอะที่เล่นแล้วเข้าขามองตารู้ใจหรือว่าพอเราเข้างี้แล้วเขาเคลื่อนที่อะไรเงี้ยกองหน้าพี่
ใช่แน่ๆละ
พี่โยง
โย่งไหมอ่า
อ่าพูดถึง
ไม่แต่จริงอะคนคนอยากถามตอนประสบการณ์ไปเล่นที่สิงคโปร์
พี่พูดเลย
เอสลีกเพราะตอนนั้นการไปเล่นที่สิงคโปร์มันเป็นเขาบอกว่าอู่ข้าวอู่น้ำด้วยจริงไหม
อ่า
อู่ข้าวอู่น้ำไม่ใช่หรอกมันเป็น
เรื่องการปรับตัวเรื่องอะไรด้วย
อะเรื่องอะไร
การปรับตัวไปเล่นที่สิงคโปร์ด้วยอะไรเงี้ย
เออเพราะ
ไม่ไม่เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยนักฟุตบอลไทยชอบไปเยอะ มัน เอาตรงๆบ้านเรานักสมัยก่อนถ้าเล่นเทโรเนี่ยเงินเดือนสูงสุดแค่
อืมอืม
สองหมื่นห้า สามหมื่นบาท
อืม
เยอะสุดแล้วถ้าเป็นทีมชาติ
เฮ้ยผมได้สี่หมื่นแล้วตอนนั้น
โอ้คุณมาที่หลังแล้ว
อืมมึงก็ไปคุยซะแล้ว สี่หมื่น
ให้กูมีดีกว่าพี่โยพี่เธอสักอัน เฮ้ยเต้นหน่อยพี่เธอเต้นหน่อย
เออ
เออนี่นี่
โอ้ย
กูจะจบอยู่แล้วอีก
ไลฟ์ไลฟ์สดดิแล้วแล้วก็ถามถามว่า
ไม่ได้พูดถึงผลอังกฤษไม่ได้พูดถึงอะไรเลย
แล้วถามว่าพี่พี่เทิดไอมีอันหนึ่งที่เราชอบมาก
ยังไม่จบเลยเอสซีสิงคโปร์
เดี๋ยวผมถามอันนี้ก่อนแป๊บนึงแป๊บเดียวนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวผมถามผมชอบมากผมจะถามว่า
เออ เอาดีๆ
มึงไม่นัดมาก่อนวะ
พี่เทิด พี่เทิดหนาวมากฟันออกปากตลอด
ไอ้กูขอดูไอ้คนคนถามไปดิ
เออ พี่เทิดให้เลยให้ให้
ไม่ต้องรู้ไม่รู้หาไม่เจอ
ให้มันได้เลยใช่ไหม
ให้ตังค์เหรอ
ทำไมตอนนั้นถึงตัดสินใจที่จะไปสิงคโปร์
สมมุติเขาให้เงินเดือนเราแสนหนึ่งก็อยู่ที่เนี่ยสองหมื่นเราอยากไปไหน
อ่ะสมมติที่เนี้ยผมบอกนะที่เนี้ย
ก็พูดว่าก็เงินเยอะกว่าแค่นั้นเอง
ที่เนี้ยให้สองหมื่น
เออก็มันจะได้ถามไงเออ
ใช่ป่ะอ่าอ่าได้รู้ไง
ถ้าที่เนี้ยสองหมื่นในช่วงเวลาเดียวกันให้แสนหนึ่งกูไปที่นู่น จริง
ก็ใช่ไง
แค่นั้นเองกูก็ไป
ก็พี่เท่ก็ถึงไปนี่
ใช่
คือคือคือเราต้องเข้าใจแล้วว่าเราไม่ได้แต่ว่ามันเป็นนักบอลอาชีพ
เขาจะไปกันหมด
อ่ะถูก
เออ
อ่า
ใช่
แต่สมัยก่อนบอลไทยมันมีสิบทีมเองมันยังไม่เป็นอาชีพเลยนักฟุตบอลต้องทำงานสองสอง
เราเราต้องก็ ใช่ใช่
ถูกถูก
อาชีพอ่ะ
พี่ยังเล่นสมัยก่อนเตะสามเทพ
ครับ
สองคู่เตะสี่โมงหกโมงเย็น
ใช่
อืม
เสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ย
มีตลกขั้นด้วยสุดยอดไหมล่ะ
ใช่มีทันทันตลกมีเปล่าวันอาทิกาโกติวัวมีตลกขั้นเปล่า
อ่า
เออเออรู้จักเปล่ารู้จักเปล่าตลกอ่ะไอ้รู้จักเปล่า
คือเขาอยากให้คนมาดูให้มาสนุก
เป็นอะไรวะ กูยังไม่ได้ตังตก
สุพนัทเหมือนตากับการไปเล่นพรีเมียร์ลีกในมุมของ
พรีเมียร์ลีกเหรอ
ใช่ในมุมของทุกคนเลยว่า เหมาะไหม สุพนัทไหวไหม
ยังไม่ไหว
ไปได้ไหมล่ะ
อืม
อืม
ไปได้ไหม
ไปได้แล้ว work permit โอเคแล้ว
อ๋อมันมีมีโค้ด มีโควต้าเหรอ
ใช่
เก็บ stat ไว้ความว่าไง
work work permit ก็ได้ stat stat หมายถึงว่าสถิติที่ไปเทียบกับนักเตะต่างชาติไงใช่ไหม
อย่างซอมาไปเล่นคริสตัลพาเลซอ่ะมันไปไม่ได้เพราะเรื่องอะไรนะ
work
มันเกเร
อ่า
เอ่อ
ครับ
work permit
มันเกเร
work permit work permit
อ่า work permit แต่ถ้า ผมว่านักบอลไทยสมัยใหม่เดี๋ยวนี้มัน up แล้ว
อืม
ใช่
ถ้าไปได้ไปเลยสุดท้ายเขาเล่นได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่ง
อีกเรื่องหนึ่งไปก่อนไปก่อน
อ่าไปก่อนขอให้ได้ไปเล่นก่อน
ครับ
อะไรที่ที่เราจะบอกว่าได้ไม่ได้อะไรที่มันมองว่ามันไม่ได้เราเราเป็นนักเตะตัวเล็กหรือว่า เราถูกดูแคลนจากฝรั่งว่าเฮ้ยนักเตะไทยไม่ไหว
อืม
ในมุมนะ
เราอย่าคิดเรายังไม่โชว์เลยเมื่อก่อนใครเขาบอกว่าเจไปเล่นเจลีกไม่ได้
อืม
อืม
เห็นไหมครั้งแรกๆก็บอกเออมึงลงไม่ไหว
ใช่
โอ้ไม่ได้หรอกโดนเตะกิ้ง
หรอก อ่ะก็นี่อ่ะ
อืม
เลยก็นี่อ่ะก็สุมาณะเขายังไม่ได้เริ่มเลย
อืม อืม
อืม
ให้เขาเริ่มก่อน
อืม
อืม
ให้เขาไปต่อสู้ก่อน
อืม
เขาต่อสู้หรือยังใช่ป่ะแต่เมื่อก่อนน่ะมันมีปัญหาเรื่อง
ใช่
work permit มัน
อืม
อืม
ยังไงก็เล่นไม่ได้
ใช่
ใช่ป่ะแต่เดี๋ยวนี้มันมีเส้นทางพาไปได้
ใช่
พาไปได้ก็ไปเลย
แล้วเปลี่ยนกฎเปลี่ยนกฎอะไรแล้วอืม
อืม
ใช่
ที่เบลเยียมเขาได้ลงปะที่
ได้เล่นแล้วได้เล่น
เพิ่งได้เล่น
ได้เล่นได้เล่นได้เล่น
เป็นตัวเป็นแล้วได้ขึ้นมา
เพิ่งได้เล่นล่าสุด
อ่าอ่า
แล้วเป็นตัวสำรอง
มีข่าวเพิ่งได้เล่นเออเป็นสำรอง
เล่นกับ โอ เอช ลูเวน
แต่ว่าผมว่าตอนเนี้ย คือโอเคไปได้แล้วแต่ว่าอย่าเพิ่งรีบ
อืม
อืม
เพราะให้
ให้ขึ้นตัวหลักให้นานๆก่อน
บ่ม ให้เออให้บ่มก่อนแล้วให้รู้สึกว่าแบบได้เล่นแล้วก็ปรับตัวได้เร็วได้ก่อน
ปรับตัวในการซ้อมอ่าให้คุ้นเคย
เออในการเล่นกับทีมเนี่ยฝรั่งก่อนแล้วพอไปพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันจะยาก
อืม
เขาไปทีมอะไร
กว่า
เลสเตอร์
เขาอยู่เนี่ย โอ เอช ลูเวน
โอ เอช
โอเฮส
ถ้า
ลูเวนโอ
เวน
เอชลูเวนก็เป็นเครือข่ายของเลสเตอร์
ไปก็ไปเลสเตอร์ แล้วตอนนี้คือและยิ่งเลสเตอร์อยู่ในทีมแชมเปี้ยนชิพเนี่ย
อืม
เขาเรียกว่าอะไรแชมเปี้ยนชิพป่ะ
ใช่แชมเปี้ยนชิพอยู่แชมเปี้ยนชิพ
แชมเปี้ยนชิพเนี่ยมันจะยิ่งหนักกว่าพรีเมียร์ลีกอีกเพราะว่ามันเป็นเรื่องของ
อืม
physical ล้วนๆ
อ่าถูก
การปะทะอะไรเงี้ยซึ่งอ่ะผมพูดจากประสบการณ์คือด้วยเขาเราเคยไปอยู่อ่ะเพราะฉะนั้นผมจะรู้ว่า
ตอนนั้นพาเลสอยู่ลีกล่างหรืออยู่ลีกสุด
อยู่ลีกสูงสุดเลย
ลีกสูงสุด
ไม่อยู่ลีกล่างวะ ลีกล่างลีกล่าง
ลีก
ในล่าง
ยังไม่ได้ขึ้น
ล่างดิวิชั่น
ในล่าง
เนี่ยเออยังไม่ขึ้นไปแต่ว่าได้มีโอกาสขึ้นไปเล่นกับตอนนั้นจำได้ว่าไปเล่นกับลิเวอร์พูลบ้างเอฟเอคัพอะไรเงี้ย
หนึ่งไง อืมอืม
แล้วก็แต่ว่าผมบอกว่ามันมันจะหนักเพราะถ้าเล่นจากเบลเยียมก่อนบ่มไปสักพักนึงก่อนสักปีสองปีเพื่อให้ได้ให้ลงสม่ำเสมอแล้วก็ได้ปะทะกับฝรั่งบ่อยๆจะรู้ว่าเฮ้ยมันต้องอย่างนี้นะพอไปอยู่อังกฤษมันก็จะง่ายขึ้น
อืม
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 เหมือนที่โซพูดอะ
เออ
จริงๆอะต้องปล่อยให้เขาเล่นก่อนที่เบลเยียมให้แบบความ
สักปีสองปี
เออให้คุ้นเคยกับเออ
อืม
แล้วก็ไปเลสเตอร์ตอนเนี้ยเขาต้องการกลับมาบน
อืม
ใช่ใช่ใช่
พรีเมียร์ลีก แล้วก็ตอนนี้เขาจัดทีมอยู่แล้วสิบเอ็ดคนแรกที่แบบที่เขามีอยู่
อืม
อืมอืม
เออ
เวลาอยู่มาแบบเนี้ยต้องใช้เวลา
ใช่
บัดเวลานั้นอะถ้าเขาไปอยู่นู่นไม่ได้เล่น
เออ
ฟอร์มเขาจะ
ก็หายเออใช่
drop ลงอีกเออก็ต้องกลับมาสร้างใหม่อีกอะไรแบบนี้ผมคิดว่าปล่อยให้เล่น
ใช่ใช่
อืมอืม
ปล่อยให้เล่นไปก่อนเหมือนกับว่าอย่างเหมือนกับอ่ะถ้าสมมติอย่างอย่างทีมคนไทยสมมติต่างชาติมาอย่างเงี้ยแล้วเขามาแล้วมาแบบ มาทีหลังเขากำลังเซตทีมที่จะไปเล่นแล้วเรามาทีหลังเนี้ย
อืมอืม
บางทีเขาไม่มองเลยไง
เขายากอะยากยาก
ใช่เขามีของทีมของเขาไง
เพราะ เออเขาต้องการเฮ้ยตอนนี้กูขอโฟกัสกับการเอาทีมขึ้นไปพรีเมียร์ลีกก่อน
ใช่ใช่ทีมเนี่ยแล้วก็
อืม
อะไรเงี้ยเออ
ตอนนี้เลสเตอร์ก็ดีอยู่นะอันดับ
ใช่
ใช่อยู่เขา
สองตอนนี้
ใช่
หนึ่งหรือสองตอนเนี้ยประมาณเนี้ย
ไม่รู้อะถ้าหนึ่งมสองเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เขาไม่กล้าเปลี่ยนอะไรมาก
ดี
อืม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 
ใช่ใช่
คนต่อมากล้าหาญ
Brave God I don't know thousand
ทำไมไม่เรียกง่ายๆกว่านี้
นี่นี่ชื่อคนนะมึงรู้เนี่ย กล้าหาญ วัชรพงศ์กล้าหาญ
กูว่ากูนึกไว้แล้วต้อง
ไม่ใช่
กูไม่รู้
มา
ไม่ใช่
พันพัน
หลักแสนหลักพัน
ต้องเป็นนักบอลไทยนี่แหละที่เล่นอยู่อ่ะ
ทีมชาติด้วยใช่ไหม
Brave God
อะไรวะ
เพิ่มแพ้
ไม่ไม่รู้พัน
เฮ้ยเฮ้ย
อยู่ในทีมกูเปล่าวะ
กูรู้พันป่ะใครรู้
ธิติพันธ์พ่วงจันทร์
เดี๋ยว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 
อะไรพันพันวะ
เออ
อืม
มันมี thousand ต้องมีพันอะ จักรพันธ์พรใส
จากพันธ์ไพศวรรณ
โดปะ
โนมันมัน brave God นี่มันต้องคำว่าแบบ brave กับกล้า
กล้าหาญ
กล้า
กล้า God นี่พระเจ้า
อ่า
เหี้ยกูต้องมานั่งแปลอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
ต้องมีแฟนบอลตอบ ถูก
I don't know that I don't know thousand
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
แม่ใครวะ
มึงถูกได้ไงวะ
ดัสกรมึงก็มาจังพ่อใช้ยาสีฟันยี่ห้ออะไรครับยิ้มเก่งจังเห็นหน้าพ่อแล้วมีความสุขพ่อเก่งตลอด
พ่อมึงไงไอ้โก้
แม่มายาวเลยวะ
ไอ้ที่เขาเล่นเกมกันอยู่
เออมึงนี่ก็มาดังเลยที่อยากให้มาไม่มา
เขาเขากำลังตอบคำตอบอยู่
เออ ปกเกล้าอนันต์
ตอบถูกเต็มเลย ตอบถูก ทีมของผมเนี่ยเป็นทีมทีม
พี่ต้องถูกพี่ดันโย
ต้องถูกป่ะ
เขาอยู่ทีมมึง
เอา
ใช่ป่ะ
โด
วีเทพป้อมพันธ์
โซโด
เฮ้ย
วีระเทพ
เออเห็นไหม
ทำไมอ่ะ
อ๋อป้อมพันเนี่ย I don't know โอ้โหไอ้เหี้ย
ไม่เดี๋ยว
ผมว่า I don't know
เดี๋ยว I don't know ไม่รู้เท่ากับป้อมนี่คืออะไรไม่รู้ไม่รู้อย่างเงี้ยเหรอไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
คืออะไรไออาอา I don't know คืออะไรวะ
ไอ้
เฮียแล้วเล่น เล่นป้อม
พลิกนิดนึง
อ๋อ
พี่เยอะไปวีระ
อ๋อ
ไอ้เหี้ยถ้าสัป
วีระเทพคือกล้าหาญเนี่ย
เออ
คือถ้าสัปดาห์หน้าไม่มีรายการไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวโควิดเลยนะ
กูจะไม่รู้ไง
วีระ
เออ
โอ้โหเย็นเค
I don't know but เกี่ยวอะไรกันวะ
I don't know
เออ
เอาดิเอาดิเอาดิ
นี่ไง
คนชื่อป้อมเขาชอบพูดคำนี้ว่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เออ
อ่า
คือคุณป้อมเนี่ยป้อมเป็นนักร้อง
มึงมึงลองมึงลองพูดดิ
คุณป้อมเนี่ยก็เป็นนักร้อง
ลองลองพูดดิไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ใช่
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เออ
มองกล้องมอง
เดี๋ยว
เขาเขาถามอะไร
กล้อง
ไม่รู้ไงเขามอง
แล้วไม่ค่อย
ไม่
หน้ามึงไง
รู้
แกไปแกไปค่ายทหารอะแล้วแกก็บอกป้อมไม่รู้ไม่รู้เออนั่นแหละ เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาเชิญแกไปข้างใน